รู้จักปืน Nerf gun กันไหมน้องๆเออมันก็จะเป็นแบบลูกกระสุนโฟมน่ารักน่ารักกล่องนี้จะต้านทานแรง
อ๋อ
Nerf gun น่ารักของพี่ยิ้มได้ไหม
Three, two,
พร้อม
one,
ยิง
go!
หนึ่งแสนเลย
เดี๋ยวถ้าไม่จ่ายกูนะ
จ่ายถ้าพ่อยืนเป็นเป้าให้ผมจ่าย
ไม่เอา แสนเหี้ย ไอ้ตามึงดู
อ่ะไม่แน่แสนหนึ่ง
ล้านนึงกูว่าไม่เอา
ไอสัตว์
ปืนมันปืนมัน ปืนมัน สี่หมื่นห้าพันปีที่ผ่านมาแห่งความแค้น
ไม่เคยมีใครเข้ามาในดินแดนแห่งนี้แล้วรอดออกไปได้
วันนี้เราจะเป็นวันสุดท้ายของมันที่มันจะมีชีวิตรอดอยู่ในโลกแห่งนี้
อย่าให้กูรู้เลยว่ามันเข้ามาเนี่ยกูจะยิงไม่เลี้ยงเลย
ได้ข่าวว่าแอตลาสกำลังจะบุกโลก <laughs> วันนี้กูจะตั้งเครื่องมือมาจำกัดมัน
เดือนที่แล้วมึงยังเรียกบีอิงอยู่เลยเดือนนี้มึงเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
<laughs> ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ เนี่ยกูก็เก็บมาหมดแล้ว
ไอ้พวกสิ่งลี้ลับต่างๆกูก็เล่นมาหมดแล้ว
<laughs> มึงจะเดินอีกนานไหมเนี่ยกูขี้เกียจหาคำพูดกับมึงไงนะ
ไอ้สัตว์นึกสคริปต์ไม่ออกไอ้นอนน้อยอยู่มึง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
กลับมาแล้วไง
กลับมาแล้วไง
คุยคุยเรื่องเดียวกันไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่เลย
คุยคนละเรื่องกันเลย
มึงคุยอะไรของมึงเนี่ย
ก็ประสบการณ์ไง
ประสบการณ์
เออ
ที่ไหน
มึงรู้จักเปล่ายูเอฟโออ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้เมื่อวานกูขึ้นไปบนยาน
ไป Star Wars จวิงจวงจวงจวงเตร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 ง
ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
เนี่ยนอนเยอะไปอย่างเงี้ย นอนเยอะไปอย่างเงี้ย กลับมาแล้วเด้
วันนี้ วันนี้เราจะไม่เล่นดาบ
ไม่ลูกปิงปองเราก็จะไม่เล่นคราวที่แล้วอะไรเล่นอะไรปืนลูกปิงปอง
หินจุดไฟ
มึงอีกแล้วเหรอ
เราก็จะเราก็จะไม่เล่น
ไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
หมดยัง
หมดละ
หมดละ
เตรียมมาที่เตรียมมาหมดยัง
หมดละ หมดละหมดละ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel กลับมาอีกแล้วนะคะ กับอี
yes
พี ที่ทุกคนรอคอย
สิ่งประดิษฐ์สุดบรรเจิดสุดล้ำโลกสุด advance
ครั้งที่แล้วระหว่างปืนปิงปองกับปืนนาซาอวกาศอะไรของพี่พ่อ
อ่า ปืนอะไรนะปืนอะไรนะ
ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรอง
เหมือนเหมือนครั้งที่แล้วปะ
ไอ้เหี้ยนี่ดูการ์ตูนมาเหมือนเหมือนในการ์ตูนมีเพราะมันดูการ์ตูนเยอะ
นั่นมันปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ
แล้ววันนี้พวกคุณสองคนจะมาทำอะไรให้ทุกคนได้ดู
ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองวอลลุ่ม
วัน วี ทู
คือกูมีปืนอยู่ชื่อเดียวแหละ
ไปดูตูน
กูก็ใส่ วี สอง วี สาม วี สี่ ไปเรื่อยๆ
อี พี ที่แล้วมันเป็นลูกปิงปองใช่ไหม
ใช่
มันจะดูอันตรายเกินไป
ไม่อันตราย
มันเจ็บอยู่เหมือนกันนะ
เจ็บนะ
แล้วก็จะมีลูกอะไรนะออบิท
อ๋อบิด
มันก็จะดูอันตรายเกินไป
เออเจ็บ
เออ
ดูหลังพี่ยิ้มสิรู้จักปืน Nerf gun กันไหมน้องๆเออมันก็จะเป็นแบบลูกกระสุนโฟมน่ารักน่ารัก
อ๋อ
อันเล็กๆแค่นี้
อ๋อเหมือนของที่ลูกชอบซื้อมาเล่นอะนะ
ถูกนั่นแหละ
เป็น โฟมก็ คือแบบไม่แรงอะ
ไม่แรงและไม่เจ็บ
แล้วตัวจะทำยังไง
นี่ไง
จะทำให้แรงแล้วก็เจ็บ
นี่คือกระสุน Nerf gun
เดี๋ยวนะความหนาแน่นมันเหมือนมันเยอะกว่าเอ้ยเหมือนกันถ้าเล็กๆเล็กๆอ่ะ
จ้าแต่นี้ Nerf gun อันใหญ่
ว้า
ชักทำไมเล่า
วันนี้เราจะมาทำปืน Nerf gun บ้าพลังสุดบันเจ
เอิ
ด ของกูเนี่ย
อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่หาที่หาได้ภายในบ้าน
มีอะไรบ้าง
ไม่มี
เอ๊ะ
แบบนี้
อ่ะอันนี้บ้านกูไม่มี
คนอื่นเขามีเหรอ
มีเครื่องระเบิดถังขี้
มันเอาไว้ทำไม
ไม่มีบ้านกูไม่มี
แล้วก็ท่อ พี วี ซี ที่เป็นแบบสีเทาท่อท่อไฟท่ออะไรเงี้ยทุกบ้านต้องมีอยู่แล้ว
ทำไมต้องมีใช้สีเทาใช้สีฟ้าไม่ได้เหรอ
ไม่มี
สีฟ้าใสไม่ได้
อันนี้ อันนี้บ้านกูก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
บ้านมึงไม่มีอะไรหลังคาบ้านมึงยังไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เออเราก็จะทำลูกกระสุน Nerf gun ขนาดนี้
โอ้
อาจจะยาวกว่านี้
อันนี้กระสุนไซส์สี่นิ้ว
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีหกนิ้ว
อ่า
ฟุตหนึ่ง
อ่า
ฟุตครึ่ง
เออ
สองฟุต
แล้วก็ยาวอย่างนี้เลย
อ่ายิง
ยิงออกมาเป็นกระเจียวเหี่ยว อย่างนี้เลยเดี๋ยวถ้ามันนะเอาไปทำตามกันได้บอกแล้วว่าน่ารักน่ารักไม่เจ็บหรอก
ต้นตระกูลผมแต่บางวันรับย่ำสายันและดวงตะวันเลี่ยงหลบ
เออเออเอาละแม่งโคตรจะง่ายเลยเว้ยนี่เดี๋ยวจะบานใส่ตรงนี้
อ๋อ
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็
แล้วจะบานยังไงอะ
ล็อกให้ดีเฮ้ยใช้ความร้อนดันเลยไอเนี่ย
ความร้อนเหรอ
ไปใช้แก๊สเลยดีกว่า
โห
อันนี้ความเหม็นไอ้บ้า ไปเข้าไปครัวดีกว่าอันดับแรกเอาปากท่อไปยืดก่อนนี่ครับ ทำการเผาแก๊สเผาท่อดังไฟดังไฟ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้โอ้โหนิ่มแล้วเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเอง
อืมเร็วมากเลย
มันร้อนนะจ๊ะนี่ไฟนะครับน้องๆนี่ไม่ใช่น้ำแข็งจะได้ไม่ร้อนนี่
นี่คือการบานไฟ
yes เราจะยืดให้มันถึงแบบปลายๆเลย ให้มันได้เยอะที่สุดนี่มันปากแตกแล้วเห็นไหมถ้ายืดมากอาจจะฉีกได้พอยืดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาไปจุ่มน้ำให้มันเย็น
โอ้ นี่มัน
เป๊ะไหม
เป๊ะเลยอะ
จุ่มน้ำ เขาเรียกว่าหล่อเย็น หล่อเย็นครับหล่อเย็นหล่อเย็นหล่อเย็นให้มันจับได้ จังหวะนี้นะครับอาจจะให้ผู้ปกครองนะฮะทำทำให้ก่อนนะฮะเพราะเรื่องฟืนเรื่องไฟเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะนี่ตอนนี้ก็เอาไม่ออกแล้ว ติดไปแล้วเพราะว่ามันหดมันหดกลับเข้าไปตอนนี้มันก็จะได้ลำกล้องที่แบบว่าดูแบบเป็นปืนใหญ่
อืม แน่นหนา
ดีโอเจ็ตอาร์มสตรองเฮียแล้วนั่นแหละประมาณนี้ไปเอาไปลองกันบอกแล้วว่าง่ายนี่ได้แล้วนี่แล้วของพี่ยิ้มตอนนี้ก็แค่ทำอย่างนี้ครับ อืมนี่แค่นี้ก็จะเป็นบาซูก้าเป็นแบบปืน Nerf gun ยักษ์ยาอย่างนี้แล้วเห็นไหม เทก่อนหนึ่งเม็ด ดู ง่ายได้นิดเดียว เดี๋ยวมันตัดเองมันจะตัดที่แปดบาร์ แต่ถ้าจะเอาแรงอีก เกมมันจะย้อนมาอีกข้างนึงเลย
พอแล้วมั้ง
ไม่พอ
พอแล้วมั้ง
ไม่พอ
พอเถอะ
มันต้องแรงกว่านี้ เอาละหยุดละเทสสอบพี่น้องของผมเสร็จแล้วนะของพี่นี่ทำอะไรเนี่ย
กูทำไปเรื่อย
อันนี้คืออะไรฐานยิงเหรอ
เออ
เย็ดเค
ความอลังการเนี่ยมันต้องมีคนเราอะ
<laughs> มึงนี่ออกรบทีลำบากลำบากเนาะมึงจะไปแย่ไข่มดแดงเหรอนี่นี่นี่ นี่เฮ้ยพ่อพ่ออยู่กันพ่ออยู่กันวันนี้พ่อต้องตัดสินอีกแล้ว
พ่อไปไหน ไม่ยุ่งกับกู
ตัดสินอีกแล้ว หนีหนีหนีครับหนี
บอกให้พ่อไปใส่ชุดเกราะมา
เออได้ได้ได้
อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าแมนนวล
อ่า Neo Jet Armstrong วี
ใช้มือ
สอง
Three, two, one, go!
โอ้ย โอ้ยไม่ได้ว่ะ
ลำกล้องมันดี
เอ้ยมันไปดังพุงเลยว่ะเฮ้ย
เอาอีกเอาอีกพี่น้อง
เออของพี่หน่องนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แต่ยังไม่จบครับตอนนี้กระสุนเรามีแค่ตัวเดียว
อืม
ที่เราคุยไว้ตอนต้นคลิปเราจะทดสอบกระสุนหลายๆแบบ
อ่าฮะ หลายหลายแบบ
อันดับต่อไปตัดกระสุนรอไว้เป็นชุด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 เดี๋ยวมาเทสกันครับไป
A few inches later.
น่าเสียดายจริงๆทุกคนที่ เซเว่นแถวบ้านเราเขาไม่มีถ่านอัดแท่งขาย
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรความสนุกมันยังมีในเมื่อสมองของพี่หน่องยังไม่เสื่อมไปซะก่อน
เออ
นี่ไง
โว้ย เดี๋ยวไหนมึงบอกน่ารักน่ารักไง
น่ารักสำหรับพ่อ
สำหรับพ่อ
เออเดี๋ยวมาดูว่ากล่องนี้จะต้านทานแรง Nerf gun น่ารักของพี่ยิ้มได้ไหม
Three,
พร้อม
one,
ยิง
go!
โว้ ตาย ตาย มันอยู่ตรงนี้ติดเลยคารูเลย
ทดสอบเฉยๆกล่องอ่ะมันจะไปไม่สนุกหรอกต้องหลังพ่อเดี๋ยวเรียกพ่อมาดูดีกว่านัดละหนึ่งแสนบาท
คากล้องเลย
ไง
สุดยอดเลยพี่
ปลอดภัยไร้กังวล
ไร้กังวล
แต่ตอนนี้ผมต้องไปก่อน
ไปไหน
ผมทดลองให้เด็กแถวบ้านยิงมันไงปวดหัว
ไอ้สัสไปนั่งเล่นอยู่คนเดียวมึงนี่แหม่
เรื่องยากไปไหนจำเป็นต้องใช้และจุดใต้จุดพบป๊บป๊บอยู่บ้านเห็นจะ
และตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วที่เราจะออกรบ
ฮะ
แต่ก่อนออกออกรบได้และการก่อนที่เราจะผลิตสิ่งของขายได้เนี่ยมันต้องผ่านการทดสอบก่อนเว้ยเราจะต้องมีคณะกรรมการเป็นกิตติมศักดิ์ในการเซ็นผ่าน
อ๋อ
ไปตามดีกว่า
มา
ให้เขามาดูและเขามาทดสอบไปเขาน่าจะนั่งอยู่ตรงนี้ และตอนนี้เขายังไม่เห็น
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่
ตัวท็อปของเราด้วยทำไร
เรียนเชิญไปเป็นหนูทดลองเอ้ยไปเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ให้หน่อย
ทดสอบทดสอบ ไปไปเซ็นผ่านปืน Nerf gun ให้หน่อยพ่อ
ไปแอปพรูฟให้หน่อยว่าสินค้านี้ออกจำหน่ายได้หรือยัง
งานนี้ผมให้พ่อนัดละหนึ่งแสนบาท
เลิกนับเหรียญบาทแล้วไปเอานัดละแสนดีกว่า
นัดละหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนเลย
เดี๋ยวถ้าไม่จ่ายกูนะ
จ่ายถ้าพ่อยืนเป็นเป้าให้ผมจ่าย เนิบกัน
ให้มึงใช้หนังสติ๊กก็ได้ให้ลัดละ
โอ้
เอ
แสนน่ะ
พ่อเอาจริงเหรอ
อ
ลัดละแสนอ่ะ
นัดละหนึ่งแสนพ่อ
เจ็บเพื่อเงินแต่ทนได้ ฮะ
อะไรนะ
นะ
นัดละเท่าไหร่นะพ่อ
แสนไง
นัดละแสน
ใช่หนังสติ๊กเลยก็ได้
หนังกระติกก็ได้
โอ้ยลูกยางกันเนี่ย
ใช่
สรุปว่าพ่อไม่เอาแสน
เอาร้อยเดียว
เอาร้อยเดียว
ร้อยเดียว
เนี่ยเนี่ยได้เลยเอาร้อยเดียว
เออ งั้นพ่อยืนดูก่อนตัวตั้งกล้อง
แต่ดูดูตอนมันยิง
โอเค
เสียเวลาว่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยืนดู
ลองยิง
อ่าเชื่อผมดู
ลองเลย
เดี๋ยวให้ดูก่อน
ก่อนดูก่อน
เดี๋ยวแน่
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ใจเย็นใจเย็น ดูก่อนดูก่อนใจเย็น
พร้อมไหมนัดนี้หนึ่งแสนบาทถ้าพ่อกล้ายืน
เยี่ยม
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าร้อยเดียวก็พอแล้วไอ้ลูกยางพันเนี้ย
อ่ะ ดูพ่อหนึ่งแสนบาทนะครับสำหรับนัดนี้
ไอ้นั่นใส่อะไร
ไหนวะ
ไอ้มันไม่มี ไม่เอาแสนเดียว ไอ้ตามึงดู
อะไม่เล่นแสนหนึ่ง
ล้านนึงกูก็ไม่เอาเอาร้อยเดียวร้อยเดียวมึงใส่ก็ไม่รู้ ใส่ก็ไม่ทำไมกูไม่เอา
เอา ไหนพ่อบอกหนังก็ติ๊กก็เอา
ก็กูไม่เห็นว่ามึงใส่กัน โอ้ยไม่เอาไม่เอา
อ่ะงั้นไอ้นี่ก็ได้ หันตูดมาแล้วจะยิงอันนี้ให้ นี่เอา
เอาอันนี้ไปก่อน
หันตูดมาก่อน
หันตูดมาก่อน
พร้อม
ยิงตรงไหนพ่อ
ตูดตูดและนี่คือเนิร์ฟกันสำหรับผู้หญิง
เอาเหอะ มึงเลือกเอาเลย
เหี่ยวเหี่ยวเป็นควยของจริง
ตอดกูยังดังกว่าเลยไอ้สัตว์เอาไปแต่ลูกดอกมันกูไม่เอา
เอาลูกดอกนะ
ไม่เอาไม่เอา
งั้น
ลูกดอกตาย
งั้นเราไม่เอาลูกดอกพ่อเราใช้อันนั้นเฉยๆ
ไอ้ดำๆอย่างเดียว
โฟมเฉยๆ
ร้อย ร้อยเดียวก็พอ
ลองดูว่าความรู้สึกเป็นไง
อ่า
มามาทดสอบ
ไป และนี่ก็คือเริ่มกัน
อ๋อ
โฟม
ไอ้เยอะ อ๋อ
เป็นไงบ้าง
เอายาวกว่านี้
นี่
เอายาวกว่านี้
แสดงว่าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เห็นไหมล่ะ
ไม่แค่สะกิดสะกิดติ่ง
น่ารักน่ารัก
ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บใช่ป่ะพ่อ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ปิงปองกับอันนี้อันไหนเจ็บอ่ะ
มึงปอง
ไหนดูดิดูดิดูดิรอดไหม เฮ้ยได้แล้ว
เอามาพ่อ
เร็ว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 
เอา
ไปยัง
เร็ว
สามสองหนึ่ง กูพ่อมึงใจเว้น
พ่อเจ็บไหม
ไอสัตว์ปืนมันปืนมัน
ไอ้สันดานเนี่ยมึงเอ้ย
ปืนมันปืนมันนี่มึงไม่จุดปืนมันมันสะบัดขึ้นอ่ะ
สมองส่วนบังทับพัง
อ่ะ ปืนมาบ้านปืนปืน เลงตูดใครก็เห็นว่าเลงตูดโอ้โหพอยิงปุ๊บปืนมันลั่นขึ้นอย่างนี้แรงถีบมันเยอะลูกซองไงใช่ไหมเข้ากระบาลไปเลยให้นัดละแสนยังไม่เอาคิดดูดิ เดี๋ยวเราใช้ของพี่หน่องตัวยาวยิงกล่องดูว่าความแรงจะขนาดไหนมา ในเมื่อพ่อเขาไม่กลัวปืน Nerf gun ในต้นฉบับของเรา เราจึงพัฒนา วี สาม ออกมานี่ไง <laughs>
ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรอง วี สาม
อ่าทุกคน
เตรียมยิง
พร้อมหรือยัง
พร้อม
เอาพี่น้อง
Three, two, one, go!
โอ้ย ไม่ใช่ตูดกู
โอ้
ไม่เอาแล้วมึงไม่ต้องขี้
ไหนบอกเบาๆไง
น่ารักน่ารัก
ถึงขั้นไอ้เหี้ยนี่เป็นรูได้เนี่ยไม่เบานะคะ
ทำไมมันเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ
แม่งเป็นโคตรแรงเลยวะ
เออมันเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
อะไร
ไม่เอา โอ้โห มึงไม่ต้องเลยนะเนี่ย
น่ารัก
และนี่คืออานุภาพของปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองวีสาม
วีสาม วี สาม นี่สำหรับพวกบ้าพลังอย่างพวกพี่ยิ้มเท่านั้น
นี่คุณก็คิดดูแล้วกันถ้ามันตูด
น่ารัก วี สาม ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างพวกพี่ยิ้ม
อย่าอย่าลองกระตูด
เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับสิ่งประดิษฐ์บ้าพลังแบบนี้
ไป
รอบหน้าจะเอาอะไรที่มันน่ารักน่ารักมาทำก็เดี๋ยวคอมเมนต์มานะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บอกเลยว่าน่ารัก
อย่าไปทำตามนะคะ